ช้างเผือก สัตว์คู่บารมีพระเจ้าแผ่นดินมาแต่ครั้งโบราณกาล สวัสดีครับพวกเราเล่าจากเล่มสำหรับวันนี้นะครับเราจะกล่าวถึงสงครามการรบระหว่างไทยและพม่าในครั้งที่ 3 ซึ่งสงครามในครั้งนี้นะครับพม่าอ้างเหตุขอช้างเผือกเพื่อที่จะยกกองทัพเข้ามาตีไทย เรื่องราวและเหตุการณ์จะเป็นอย่างไร ติดตามรับฟังไป พร้อมๆกันครับ สงครามครั้งที่ 3 คราวรบกันด้วยเรื่องช้างเผือก สงครามครั้งนี้นะครับเกิดขึ้นเมื่อปีกุลพุทธศักราช 2106 ต้องขอเล่าย้อนไปเมื่อสงครามในครั้งก่อนนะครับเมื่อพระเจ้าหงสาวดีตะเบงชเวตี้ไม่สามารถที่จะตีหักเอากรุงศรีอยุธยาเป็นเมืองขึ้นได้ในครานั้น กิตติศัพท์ก็ปรากฏว่าพระเจ้าหงสาวดีมาเสียทีแก่ไทยจนต้องล่าทัพกลับไป พวกมอญก็ไม่ยำเกรงพระเจ้าหงสาวดีเหมือนเมื่อครั้งก่อน ไม่ช้านานพระเจ้าหงสาวดีตะเบงชเวตี้ก็ชอบเสวยสุราเมาไม้เป็นนิดบ้างก็ว่าทรงพระสติและอารมณ์แปรปรวนไม่สามารถออกว่าราชการแผ่นดินได้บุเรงนองซึ่งเป็นมหาอุปราชาต้องสำเร็จราชการบ้านเมืองแทน ข่าวลือที่ว่าพระเจ้าหงสาวดีเสียพระสตินะครับได้แพร่ออกไป พวกมอญตามหัวเมืองต่างๆก็เริ่มกระด้างกระเดื่องสมิงทอรามราชบุตรพระเจ้าหงสาวดีพระองค์ก่อนตั้งแข็งเมืองขึ้นที่เมืองเมาะตะมะ บุเรงนองจึงต้องยกกองทัพขึ้นไปปราบปราม ฝ่ายข้างในกรุงหงสาวดีสมิงสอบุตรข้าราชการเชื้อสายมอญวางแผนที่จะปรงพระชนพระเจ้าหงสาวดี จึงออกอุบายให้พระเจ้าหงสาวดีเสด็จออกไปจับช้างเผือกในป่า แล้วจึงลอบปรงพระชนพระเจ้าหงสาวดีที่พระพลาในป่าเสีย หัวเมืองพม่าและมอญก็ต่างพากันตั้งตัวเป็นอิสระแต่นั้นมา ฝ่ายบุเรงนองยกกองทัพไปยังไม่ทันได้ปราบปรามเมืองเมาะตะมะได้ข่าวว่าเมืองต่างๆพากันตั้งแข็งเมืองเสียหมด เห็นเหลือกำลังที่จะปราบปราม จึงพาสมัครพรรคพวกไปอยู่ที่แขวงเมืองตองอูซึ่งเป็นเมืองเดิมของญาติวงศ์ ในครั้งนั้นผู้คนที่นับถือบุเรงนองยังมีมากทั้งในพวกพม่าและพวกมอญ ด้วยเห็นสติปัญญาและความสามารถ มาแต่ครั้งเป็นแม่ทัพของพระเจ้าตะเบงชเวตี้ ก็มาขอเข้าสมัครเป็นพรรคพวกเป็นอันมาก ครั้งบุเรงนองมีกำลังมากจึงเริ่มปราบปรามเจ้าเมืองต่างๆ ตีได้เมืองตองอูเมืองแปรเมืองหงสาวดีและเมืองมอตมะ จนสามารถที่จะรวบรวมอาณาจักรรามันประเทศไว้ในอำนาจได้ทั้งสิ้น จึงทำพิธีราชาภิเษกเป็นพระเจ้าหงสาวดีเมื่อปีฉลูพุทธศักราช 2096 แล้วตั้งราชโอรสและราชอนุชาเป็นเจ้าเมืองประเทศราชครองเมืองตองอูเมืองแปรและเมืองเมาะตะมะ เมื่อจัดการปกครองหัวเมืองต่างๆได้เรียบร้อยแล้วนะครับจึงคิดที่จะตีเอากรุงศรีอยุธยาเป็นเมืองขึ้น แต่ในครั้งนั้นพวกข้าราชการทูลคัดค้านไว้ด้วยเห็นว่า กรุงศรีอยุธยามีกำลังมาก บ้านเมืองเป็นปกติ ชัยภูมิที่ตั้งพระนครก็คับขันมั่นคง มีแม่น้ำล้อมรอบ เห็นควรปราบปรามบ้านเมืองใกล้เคียงให้ราบคาบเสียก่อนจึงยกมาตีกรุงศรีอยุธยา พระเจ้าหงสาวดีเห็นชอบด้วย จึงเที่ยวปราบปรามเมืองต่างๆ ตีได้เมืองอังวะเมืองไทยใหญ่ แล้วมาตีเมืองเชียงใหม่ พระเจ้าหงสาวดีใช้เวลาปราบปรามและรวบรวมเมืองต่างๆนานกว่า10 ปีมีอาณาเขตกว้างใหญ่กว่าครั้งพระเจ้าตะเบงชเวตี้ และด้วยเหตุที่พม่ามาทำสงครามกับไทยในครั้งนั้นนะครับก็เป็นด้วยกิตติศัพท์ที่สรรเสริญพระเกียรติยศของสมเด็จพระมหาจักรพรรดิว่าทรงมีบุญญาธิการมากมีช้างเผือกคู่บารมีถึง7ช้าง ฝ่ายพระเจ้าหงสาวดีมีกำลังมากแต่ไม่มีช้างเผือกครั้นได้ยินคำสรรเสริญสมเด็จพระมหาจักรพรรดิก็เกิดความริษยาจึงคิดที่จะมาตีกรุงศรีอยุธยา แต่ด้วยพวกมอญไม่มีใจอยากจะสู้รบกับไทยเพราะมาได้รับความเดือดร้อนล้มตายที่เมืองไทยในสงครามครั้งก่อนเป็นอันมาก พระเจ้าหงสาวดีจึงมีราโชบาย ให้ราชทูตเชิญพระราชสาร พร้อมทั้งเครื่องราชบรรณาการเข้ามาถวายสมเด็จพระมหาจักรพรรดิเป็นทำนองเจริญทางพระราชไมตรีในพระราชสารความว่า ได้ข่าวเลื่องลือไปถึงกรุงหงสาวดีว่า สมเด็จพระเชษฐา มีบุญญาธิการมาก มีช้างเผือกมาสู่บารมีถึง7ช้าง กรุงหงสาวดียังหามีช้างเผือกสำหรับพระนครไม่ ขอให้สมเด็จพระเชษฐาเห็นแก่ไมตรี ขอประทานช้างเผือกให้ข้าพเจ้าผู้เป็นอนุชา ไปไว้เป็นศรีนครสักสองช้าง ทางพระราชไมตรีทั้งสองพระนคร จะได้เจริญวัฒนาการสืบไป สมเด็จพระมหาจักรพรรดิทรงทราบความในพระราชสารก็ทรงเข้าพระทัยในข้อความเป็นสำคัญว่า ถ้าหากไม่ประทานช้างเผือกให้ตามที่ขอ พระเจ้าหงสาวดีก็ทรงขัดเคือง ด้วยทำให้เกิดอัปยศอดสู จึงต้องยกกองทัพมาตีกรุงศรีอยุธยาเป็นแน่ แต่ถ้าหากประทานช้างเผือกให้ตามที่ขอ ก็เสมือนว่ากรุงศรีอยุธยายอมเป็นเมืองน้อยอยู่ในอาณาเขตกรุงหงสาวดี เพราะช้างเผือกเป็นของคู่บารมีพระเจ้าแผ่นดิน ไม่มีเยี่ยงอย่างประเพณีที่พระเจ้าแผ่นดินที่มียศเสมอกัน จะประทานให้แก่กัน มีแต่เจ้าเมืองประเทศราชประทานให้แก่พระเจ้าแผ่นดินของตนเท่านั้น ใจความสำคัญที่เกิดขึ้นนะครับไม่ได้อยู่ที่ว่าจะประทานช้างเผือกหรือไม่ประทานช้างเผือกให้ แต่ข้อสำคัญอยู่ที่ว่า จะรบกับพระเจ้าหงสาวดีหรือจะยอมเป็นเมืองขึ้นของหงสาวดี สมเด็จพระมหาจักรพรรดิจึงมีรับสั่งเรียกพระราชโอรสทั้งสองพระองค์พร้อมด้วยข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เข้ามาประชุมหารือกันในครั้งนั้นนะครับว่าเห็นควรจะทำประการใด ซึ่งในฝ่ายที่ประชุมในครานั้นนะครับมีความเห็นแตกออกเป็นสองฝ่ายคือ ฝ่ายที่เห็นควรประทานช้างเผือกให้และฝ่ายที่เห็นว่าไม่ควรประทานช้างเผือกให้พวกที่เห็นว่าควรที่จะประทานช้างเผือกให้อ้างเหตุผลว่า พระเจ้าหงสาวดีบุเรงนองมีอานุภาพยิ่งใหญ่กว่าครั้งพระเจ้าตะเบงชเวตี้ ซ้ำได้เมืองเชียงใหม่ไว้ในอำนาจ ซึ่งการที่กรุงศรีอยุธยาจะต่อสู้นั้นเห็นจะเหลือกำลังถึงแม้ว่าจะไม่มีเยี่ยงอย่างประเพณีที่พระเจ้าแผ่นดินจะประทานช้างเผือกให้แก่กันก็ตามและการที่พระเจ้าหงสาวดีมีพระราชสารเข้ามาขอนั้นก็ไม่เคยมีเช่นเดียวกัน และในที่สุดช้างเผือกมี7ช้างประทานให้ไป2ช้างยังเหลือช้างเผือกอีก5ช้าง มิได้หมดสิ้นไปเสียทีเดียวอย่าให้เกิดสงครามอาณาประชาราษฎร์และไพร่ฟ้าข้าแผ่นดินได้รับความเดือดร้อนเลยซึ่งฝ่ายที่เห็นควรที่จะประทานช้างเผือกให้ในที่ประชุมแห่งนั้นนะครับมีมากกว่า ส่วนฝ่ายที่เห็นว่าไม่ควรที่จะประทานช้างเผือกให้ มีพระราเมศวรพระยาจักรีและพระสุนทรสงคราม โดยให้เหตุผลว่าการที่พระเจ้าหงสาวดีมาขอช้างเผือกนั้นที่จริงเป็นแต่อุบายหาเหตุที่จะยกทัพเข้ามาตีกรุงศรีอยุธยาหรือจะยอมอยู่ในอำนาจกรุงหงสาวดีโดยที่ไม่ต้องรบมิใช่ให้แล้วก็แล้วกัน คงจะหาเหตุอื่นเข้ามาตีกรุงศรีอยุธยาอีกเป็นแน่ เพราะฉะนั้นถ้าหากไม่ยอมเป็นเมืองขึ้นตั้งแต่แรก ก็ตั้งหน้าตั้งตาสู้สงครามเสียทีเดียวอย่าให้ไพร่พลเห็นว่าเกรงกลัวพระราชอำนาจของพระเจ้าหงสาวดีเลยและเรื่องที่ว่าพระเจ้าหงสาวดีบุเรงนองมีอานุภาพยิ่งใหญ่นั้น ข้อนี้ทางกรุงศรีอยุธยาได้เตรียมการป้องกันพระนครให้มีกำลังเข้มแข็งกว่าแต่ก่อนมากเมื่อเคยสู้เอาชัยได้ครั้งหนึ่งแล้วทำไมจะสู้เอาชัยอีกครั้งหนึ่งไม่ได้สมเด็จพระมหาจักรพรรดิก็ทรงเห็นชอบด้วยเพราะเห็นความจริงที่ว่าจะรบกับพระเจ้าหงสาวดีหรือจะเป็นเมืองขึ้นของหงสาวดีจึงมีพระราชสารตอบกลับพระเจ้าหงสาวดีความในพระราชสารความว่าช้างเผือกย่อมเกิดสำหรับบุญบารมี ของพระเจ้าแผ่นดินผู้เป็นเจ้าของ เมื่อพระเจ้าหงสาวดีได้ทรงบำเพ็ญราชธรรมให้ไพบูลย์ ก็คงจะได้ช้างเผือกมาสู่บารมีเป็นมั่นคงอย่าให้ทรงพระวิตกเลยเมื่อพระเจ้าหงสาวดีนะครับได้ทราบพระราชสารของสมเด็จพระมหาจักรพรรดิก็สมความคิดจึงประกาศว่าสมเด็จพระมหาจักรพรรดิตัดทางพระราชมัยตรีจึงให้เตรียมกำลังกองทัพเพื่อเข้าตีกรุงศรีอยุธยาครั้นเตรียมกำลังไว้เสร็จสิ้นแล้วพระเจ้าหงสาวดีก็เสด็จยกทัพออกจากพระนครในวันจันทร์เดือน 12 แรม 12 ค่ำ ปีกุล พุทธศักราช 2106 ลงมาประชุมพลที่เมืองเมาะตะมะ จัดกระบวนทัพเป็นทัพกษัตริย์5ทัพ คือทัพพระมหาอุปราชาราชโอรส ทัพพระเจ้าอังวะ ทัพพระเจ้าแปร ทัพพระเจ้าตองอู ทัพหลวงของพระเจ้าหงสาวดี ทัพพระยาพระสิม และเกณฑ์พวกเจ้าฟ้าไทยใหญ่ สมทบทุกทัพ ในส่วนทัพของพระเจ้าเชียงใหม่ ให้ควบคุมเสบียงอาหาร ลงมาสมทบกับทัพหลวงที่เมืองตาก ซึ่งว่ากันว่านะครับ กองทัพของพระเจ้าหงสาวดีที่ยกมาในครานั้นมีไพร่พลถึง 500,000 ทางฝ่ายกรุงศรีอยุธยาก็เตรียมการในการรับศึกหงสา เมื่อถึงฤดูแล้งก็รวบรวมผู้คนเสบียงอาหาร และอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆเข้าไว้ในพระนครเสียสิ้น แล้วจัดเตรียมป้อมปราการวางปืนใหญ่น้อย รักษาหน้าที่เชิงเทินให้มั่นคง แล้วให้พระยาจักรีคุมพล 15,000 ไปตั้งที่ป้อมลุงพลี รักษาด้านทิศเหนือ ให้พระยามหาเสนาคุมพล 10,000 ไปตั้งที่ป้อมบ้านดอกไม้หันตรา รักษาด้านทิศตะวันออก ให้พระยาพระคลังคุมพล 10,000 ไปตั้งที่ป้อมท้ายคู รักษาด้านทิศใต้ ให้พระสุนทรสงครามคุมพล 10,000 ไปตั้งที่ป้อมจำปา รักษาด้านทิศตะวันตก แล้วให้เตรียมเรือรบและเรือลาดตระเวนเป็นจำนวนมาก แต่ครั้งนั้นสำคัญว่า พระเจ้าหงสาวดีจะยกกองทัพเข้ามาทางด่านพระเจดีย์3องค์ มาตีกรุงศรีอยุธยาเหมือนเมื่อคราวก่อน ก็ไม่ได้คิดเตรียมการป้องกันหัวเมืองฝ่ายเหนือ พระเจ้าหงสาวดียกมาทางด่านแม่ละเมา พวกหัวเมืองฝ่ายเหนือได้ข่าวศึกก็ตกใจ ต่างพากันกวาดต้อนผู้คนเข้ารักษาหัวเมืองของตน ไม่มีเวลาเตรียมการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เมื่อพระเจ้าหงสาวดียกเข้ามาถึงเมืองกำแพงเพชร ตีได้เมืองกำแพงเพชร และจับพระยากำแพงเพชรได้โดยง่าย เมื่อตีได้เมืองกำแพงเพชรแล้ว พระเจ้าหงสาวดีจึงแบ่งกำลังกองทัพออกเป็นสองทาง ให้พระเจ้าอังวะกับพระเจ้าตองอู ยกไปตีเมืองพิษณุโลกทางหนึ่ง ให้พระมหาอุปราชากับพระเจ้าแปร ยกไปตีเมืองสุโขทัย เมืองสวรรคโลก เมืองพิชัย แล้วให้ลงมาบรรจบทัพกันที่เมืองพิษณุโลก ส่วนพระเจ้าหงสาวดีนั้นตั้งกองทัพหลวงที่เมืองกำแพงเพชร กองทัพพระมหาอุปราชาและพระเจ้าแปร ยกไปถึงเมืองสุโขทัย ได้รบพุ่งกับพระยาสุโขทัยเป็นสามารถ กำลังฝ่ายไทยน้อยกว่าก็เสียเมืองสุโขทัย พม่าจับได้พระยาสุโขทัย ส่วนพระยาสวรรคโลกและพระยาพิชัยนั้น เมื่อรู้ว่าเสียเมืองสุโขทัยแล้ว ก็ไม่คิดที่จะต่อสู้ พากันยอมอ่อนน้อมต่อพระมหาอุปราชา กองทัพพม่าจึงยกไปล้อมเมืองพิษณุโลกไว้ ฝ่ายพระมหาธรรมราชา ต่อสู้ป้องกันเมืองเป็นสามารถ ถูกพม่าล้อมไว้จนเสบียงอาหารหมดสิ้น ซ้ำยังเกิดไข้ทรพิษขึ้นภายในเมือง พระมหาธรรมราชาจึงต้องยอมอ่อนน้อมต่อพระเจ้าหงสาวดี ในวันอาทิตย์ เดือนยี่ แรม5ค่ำ ปีกุล พุทธศักราช 2106 เมื่อพระเจ้าหงสาวดีได้หัวเมืองเหนือแล้ว ก็ให้ถือน้ำพิพัฒน์สัตยา แล้วให้บังคับบัญชาบ้านเมืองอยู่ตามเดิม แล้วจัดกระบวนทัพเพื่อยกมาตีกรุงศรีอยุธยา ให้รวบรวมเรือรบในหัวเมืองฝ่ายเหนือ จัดเป็นกองทัพเรือ ให้พระเจ้าแปรเป็นนายทัพ ทัพบกให้พระมหาอุปราชาเป็นปีกขวา พระเจ้าอังวะเป็นปีกซ้าย พระเจ้าตองอูเป็นกองกลาง ยกล่วงลงมาก่อน กองทัพหลวงของพระเจ้าหงสาวดียกตามลงมา ให้พระมหาธรรมราชา พระยาสวรรคโลก และพระยาพิชัยตามเสด็จลงมาในกองทัพหลวงด้วย ฝ่ายกรุงศรีอยุธยาเมื่อทราบว่า กองทัพพระเจ้าหงสาวดียกมาตีหัวเมืองเหนือ สมเด็จพระมหาจักรพรรดิจึงให้จัดกองทัพ ให้พระยาพิชัยรณฤทธิ์ พระยาวิชิตรงค์ และพระราเมศวรเป็นทัพหลวง ยกขึ้นไปช่วยเมืองพิษณุโลก เมื่อทราบว่าเสียเมืองพิษณุโลกแล้วก็ถอยลงมา กองทัพของพระราเมศวรตั้งทัพที่แขวงเมืองชัยนาท กองทัพพม่ายกลงมาได้รบกับกองทัพไทยเป็นสามารถ กองทัพไทยเอาปืนใหญ่ลงเรือเที่ยวไล่ยิงกองทัพพม่าล้มตายเป็นอันมาก กองทัพพม่าจึงต้องหยุดชะงักอยู่ เมื่อกองทัพพระเจ้าแปรลงมาถึง ก็ระดมตีกองทัพพระราเมศวรทั้งทางบกและทางน้ำ กองทัพไทยมีกำลังน้อยกว่า ก็ถอยกลับเข้าพระนคร เมื่อพระเจ้าหงสาวดียกมาใกล้ถึงพระนคร สมเด็จพระมหาจักรพรรดิให้กองทัพบกและกองทัพเรือออกระดมตีทัพของพระเจ้าหงสาวดีที่ทุ่งลุมพลี ได้รบกันเป็นสามารถ ไทยมีกำลังน้อยกว่าก็ถอยกลับเข้าพระนคร เสียเรือรบเป็นอันมาก พระเจ้าหงสาวดีตีได้ป้อมเจ้าพระยาจักรีที่ทุ่งลุมพลี ตีป้อมจำปาของพระสุนทรสงคราม ตีป้อมเจ้าพระยามหาเสนาที่ทุ่งหันตรา ครั้นตีได้ป้อมทั้งสามแล้ว จึงยกทัพมาตั้งล้อมพระนครไว้ คือทัพพระเจ้าแปรตั้งที่ทุ่งวัดโพธาราม ทัพพระมหาอุปราชาตั้งที่ทุ่งพะเนียด ทัพหลวงพระเจ้าหงสาวดีตั้งที่ทุ่งวัดโพเผือก ใกล้ขนอนปากคู ทัพพระยาพระสิมตั้งที่ทุ่งลุมพลี ทัพพระเจ้าตองอูตั้งที่ทุ่งประเชษ ทัพพระเจ้าอังวะตั้งต่อลงมาทางด้านใต้ทางวัดพุทธไทยสวรรค์ กองทัพพม่าตั้งค่ายล้อมกรุงอยู่ กองทัพไทยไม่ได้ออกมาต่อสู้ ด้วยสมเด็จพระมหาจักรพรรดิเห็นว่าข้าศึกมีกำลังมากจะเอาชนะด้วยการรบพุ่งไม่ได้ จึงเป็นแต่เอาปืนใหญ่ลงเรือรบ เที่ยวไล่ยิงกองทัพพม่า หวังจะถ่วงเวลาให้ถึงฤดูน้ำหลาก หรือเสบียงอาหารหมด กองทัพพม่าคงต้องเลิกทัพกลับไปเอง แต่พระเจ้าหงสาวดีได้เตรียมการสงครามไว้ทั้งสิ้นแล้ว ด้วยรู้วิธีการรบของไทย และรู้ภูมิลำเนาเป็นอย่างดี พอตั้งล้อมกรุงก็พยายามทำลายเรือรบไทยได้ทั้งหมด จนเห็นว่าไทยไม่สามารถนำปืนใหญ่ลงเรือรบมาต่อสู้ได้แล้ว จึงให้เอาปืนใหญ่ยิงเข้ามาข้างในพระนคร ถูกวัดวาอาราม บ้านเรือนราษฎร หักพังลงทุกวัน จนเห็นว่า ชาวพระนครครั่นครามแล้ว พระเจ้าหงสาวดีจึงมีพระราชสารมายังสมเด็จพระมหาจักรพรรดิว่าจะรบหรือจะยอมเป็นไมตรีก็ให้เลือกเอาอย่างหนึ่ง สมเด็จพระมหาจักรพรรดิจึงต้องยอมเป็นไมตรีกับพระเจ้าหงสาวดี ซึ่งเมื่อฟังมาถึงตรงนี้นะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าเป็นเพราะเหตุใดสมเด็จพระมหาจักรพรรดิจึงยอมเป็นไมตรีแก่พม่าข้าศึกได้โดยง่าย เพียงแค่พม่ายิงปืนใหญ่เข้ามาในพระนคร ก็เห็นจะไม่พอที่สมเด็จพระมหาจักรพรรดิจะยอมแพ้ แต่เมื่อเราลองมาพิจารณาอย่างถี่ถ้วนแล้วนะครับ เห็นจะมี2ประการ คือประการที่1 เพราะข้างในพระนครไม่เป็นสามัคคีกัน ด้วยปรากฏมาแต่แรกว่า มีความเห็นแตกกันเป็นสองฝ่าย ครั้นเสียหัวเมืองฝ่ายเหนือ และกองทัพไทยเสียทีข้าศึกอยู่หลายครั้ง ข้าศึกเข้าล้อมพระนครได้ ก็พากันโทษว่าเป็นเพราะไม่ยอมประทานช้างเผือกให้ ประการที่2 ฝ่ายพระเจ้าหงสาวดีคิดว่าหากจะตีหักเอากรุงศรีอยุธยาในครานั้นเห็นจะยากนัก ด้วยเสียเวลาในการตีหัวเมืองฝ่ายเหนือเสียก่อน และใกล้ถึงช่วงน้ำหลาก จึงมีอุบายผ่อนผัน มีพระราชสารมายังสมเด็จพระมหาจักรพรรดิว่า ถ้ายอมเป็นไมตรีเสียโดยดี พอได้แก้ความอัปยศอดสูแล้ว ก็จะเลิกทัพกลับไป และให้สัญญาว่าจะไม่เอากรุงศรีอยุธยาเป็นเมืองเชลย พระเจ้าหงสาวดีมีพระราชสารเข้ามาดังนี้ ก็ต้องใจพวกข้าราชการที่ไม่อยากรบอยู่แต่เดิม จึงพากันกราบทูลร้องทุกข์ สมเด็จพระมหาจักรพรรดิจึงต้องยอมเป็นไมตรีกับพระเจ้าหงสาวดี สมเด็จพระมหาจักรพรรดิจึงมีรับสั่งให้ปลูกพลับพลาที่วัดหัสดาวาส เชิญพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์เป็นประธาน แล้วสมเด็จพระมหาจักรพรรดิกับพระเจ้าหงสาวดี ก็เสด็จไปพบกันที่พลับพลานั้น พระเจ้าหงสาวดีทูลขอช้างเผือกเป็น4ช้าง กับขอพระราเมศวร พญาจักรี และพระสุนทรสงคราม ซึ่งเป็นหัวหน้าที่คิดให้เกิดศึก เอาตัวไปเมืองหงสาวดี สมเด็จพระมหาจักรพรรดิยอมความตามประสงค์แล้ว พระเจ้าหงสาวดีก็เลิกทัพกลับไป เรื่องราวการศึกสงครามระหว่างไทยและพม่าในครั้งที่3นี้นะครับ ก็มีแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานเล่าจากเล่มด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ